สวัสดีครับมาพบกับพี่เต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้มาอยู่กับเกม Roblox ครับใน map ชื่อ Hunter Rift นะหรือนักล่า Rift นะครับก็มีคำเตือนด้วยนะเขาบอกว่าคำเตือนความไวแสงนะครับผลภาพอาจทำให้เกิดอาการชักนะคนที่เป็นลมชักห้ามเล่นนะครับก็มี แบบเตือนหน่อยเอาจริงๆแล้วอ่ะ พอพี่เต้เห็นนะน้องๆปืนเสียงภาพเสียงอะไรประกอบอะไรประมาณนี้ครับมันทำให้เต้นึกถึงเกมเก่าๆนะอย่างเกมที่มันจะเป็นชื่อพวกโชกุโบะเอยพวกแคทแคทเอยพวกอะไรคือภาพมันจะประมาณทรงเนี้ยน้องๆเป็น เกมแบบแนวน่ารักน่ารักตัวแบบเสียงปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอะไรประมาณเนี้ยครับคือแบบ แนะนำเว้ยเกมยิงปืนอีกเกมหนึ่งที่แบบคลาสสิกมากน้องๆก็คือพูดง่ายๆว่าอันเนี้ยเขาอ่ะคือตอนแรกกับเต้ก็งงเว้ย ก็มายิงนะยิงปกตินะมาอะไรประมาณนี้ถ้าเอาตรงๆแล้วอันเนี้ยมันเหมือนกับเขาแนะนำ ให้เราฝึกเล่นให้เราใช้คำว่าฝึกเล่นก่อนตอนแรกดีกว่าเหมือน ผู้เล่นใหม่ประมาณนี้ครับแต่ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะยิงไล่ยิงมันอย่างเดียวเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆเขาอ่ะให้เรามาหัดทำ quest ครับน้องๆ quest แต่มันจะอยู่ทางซ้ายเห็นไหมมันมีทั้งหมด3 quest นะครับก็ 1/3 นะเราก็ต้องลองดูนะครับว่ามันให้ทำอะไรบ้างนะครับน้องๆก็คือหลักๆเลย ก็คือเขาอะไรนะเขาให้กระโดดใช่ไหม3ครั้ง ให้ dash 3ครั้ง แล้วก็ทำลายเป้าหมาย3ครั้งนะครับน้องๆก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มทำภารกิจกันดีกว่านะเขาให้กระโดด3ครั้งนะครับน้องๆแล้วก็แดช3ครั้งนะแล้วก็เป้าหมายยิงเป้าหมาย3ครั้งนะครับ แต่ว่าคือได้ยิง monster แล้วมันไม่ได้ผลถูกปะกระโดดก่อน1 2 3โอเคผ่านได้ไหมแล้วก็ dash นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ dash ต้อง dash ต้องกดเดินหน้าด้วยน้องๆหรือถอยหลังนะจะติดนะครับถ้าเราไม่กดมันจะ dash ไม่ได้นะ ต่อไปก็ยิงเป้าหมาย3ครั้งนะครับน้องๆ เป้าหมายก็คือไม่ใช่ monster นะมันคือไอ้เป้าแดงๆนะครับเห็นปะไอ้เป้าแดงๆซ้ายมือไอ้ที่มันเหมือนเป้าซ้อมยิงปืนนะครับประมาณนี้ เป้าซ้อมยิงปืนนะครับมันไม่ใช่ยิงไอ้ monster พวกนี้นะนี่เห็นไหมนี่เป้านี่เห็นไหมหนึ่งละ จะยิงก่อนปุ้ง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  สอง ยิงเลยตั้งปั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 งสาม โอเคนะครับน้องๆก็อะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะติดตั้งอาวุธแมวนะครับหรือว่าเอาปืนอะไรอะ ปืนแมวถึงเลเวล5นะแล้วก็ต่อสู้ อะไรวะ ต่อสู้กับลูกโป่งอ๋อไอ้ลูกโป่งไอ้ตัวลอยๆข้างบนนะน้องโอเคนี่ยิงเลยข้างบนตึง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  ยิงก่อนปัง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  โอเค นั่นลอยอยู่นู่น นี่แน่ ผ่าน1อันแล้วครับ แล้วก็อะไรนะ เอาปืนแมวใช่ไหม เดี๋ยวเอาแต่หาปืนแมวก่อนนะครับ เชี่ย ปืนแมว ปืนแมวอยู่ไหนวะ เอาปืนอะไรออกดีวะ เอากดผิด กดไหม เอาปืนแรกเราออกดีกว่า ได้เจอปืนแมวแล้วน้อง นี่ไง นี่ไงปืนแมว โอเค กดไม่ได้ อ๋อ มันมีปืนติดอยู่นะครับ เอาไรเฟิลออกไปก่อนแล้วกันนะ นะจ๊ะน้องไรเฟิล เอาปืนแมวครับ บันทึกเรียบร้อย ปืนก่อน อุ๊ย ปืนน่ารักน้องๆ ติดตั้งปืนแมวเลยนะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ เอาปืนแมวให้ได้ครบเวล5นะครับ โอเค ปังปังปัง 2ละ ยิงรัวๆเลยนะครับน้องๆ อันนี้ก็ให้ได้เวล5เนาะ แล้ว EXP ปืนแมวมันอยู่ตรงไหนวะ แต่ก็ไม่รู้อะ ยิงรัวๆครับ ปืนแมวเสียงน่ารักด้วยนะ จิ้ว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 ด้วยนะ ใกล้ละ ปืนแมวใกล้อัพเวล5ละ เรียบร้อย quest สุดท้ายนะครับน้องๆ สวมหน้ากากนะ ไปร้านสวมหน้ากากนะครับ แล้วก็สวมหน้ากบนะ มากระโดดนะ ส่วนอีกหน้าหนึ่ง เปลี่ยนหน้ากากก่อนนะครับ เขาบอกให้เปลี่ยนเป็นกบก่อน นี่ไง กบ โอเค กระโดดก่อน หน้ากบ เขาให้กระโดด เอาผ่านแล้วครับ หน้ากบใส่กระโดดนะ นี่ โอเค อันสุดท้ายมันอะไรวะ หน้าอะไรวะ หน้ากิ้งก่า กิ้งก่า มันต้องเป็นไอ้ทามาเลียนอะไรนี่แหละ ล้านเปอร์เซ็นต์ได้ว่านะ ไม่ใช่นอกเหนืออะไรนอกจากนี้แล้วล่ะ ไอ้กาบาเลียน นาบาเลียนอะไรเนี่ยแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> ใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับ ตึ้งตึ้ง ยิงยิงดีๆ แต่ไอ้วิบากเนี่ยมันคือทำอะไรอะใช่ไหม เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อน ละใส่หน้ากากใหม่ ไม่ผ่านนะครับ ตึงตึงยิงกัน ปุ้ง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  ปืนแมวเนี่ยนี่ยิงมันเลย ยิงมันเลย ยิงไอตัวขายของ เลือดสาดเลยนะ มันไม่ตายหรอก <laughs> นี่ยิงมันเลือดสาดเลยนะ เป็นหน้ากากนี่แหละ น่าจะใช่อยู่ไอ้หน้ากิ้งกากอันนี้วิบาก คืออะไรวะวิบาก เนาะยิงสนุกสนานเลยนี่ เอาไป ก็ยังข้องใจอยู่ไอ้บาเลียนเนี่ยแหละน้องๆเอาเนอะ กบหน้ากบหน้ากิ้งก่าเนี่ยใช่แล้วล่ะ มันก็ต้องแดด ยิงยิงยิงยังไม่ผ่านสักทีวะ คืออะไรวะ นี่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  ยิงไอ้อ้วนนี่แหละ ยังไม่ผ่านอีกนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เครียดนะเอาจริงแล้วอะ มันคืออะไรไอ้หน้ากิ้งก่านี่มันก็เขียนพาวาเลียนนะเรากระโดดขึ้นมาข้างบน ไปยิงข้างบนบ้างนะครับน้องๆปัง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 ลุยมันปุ้ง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 สะใจดีนะปืนแมวเสียงจิ้วจิ้วเนี่ย อ่ะ ยังไงข้างล่างแอบมองดูหน่อย ยิง ยิงเลยนี่ กลับลงไปดีกว่าเต้ว่านะ จริงๆนี่ครับใช้แดดน้องๆกดแดดแค่นั้นแล้วมาบอกวิบากกับกิ้งก่าอะไรโอ้ยแค่งั้นคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับน้องๆก็ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้ว quest เสร็จสมบูรณ์แล้วเห็นปะเขาให้ออกแล้วเนาะ เห็นไหมก็ไปให้ไปที่ล็อบบี้แล้วยังไงก็ฝากเกมยิงปืนเกมนี้ไว้ในอีกเกมหนึ่งแล้วกันพี่เต้ว่าโอเค โอเคเลยอ่ะโอเคครับงั้นคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับน้องๆคลิปนี้เต้ฝากไว้แค่นี้ละกันไปดูเกมใหม่เล่นก่อนละสวัสดีครับ